เวียนวนกันมาเจอกันอีกแล้วนะกับหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะนี่เกมเอ้ยเจ้าหูเห็นแล้วนะเดินผิด แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้มันยังถือว่าเข้ารูปทรงนะคนเลี้ยงม้า แต่เกมที่แพ้ส่วนใหญ่มันไม่ใช่รูปทรงคนเลี้ยงม้าไง อันนี้คนเลี้ยงม้าชัดเจนเนี่ยอย่างเงี้ยเดินได้ อย่างเงี้ยผมเดินได้เนี่ยสบาย ทำไมถึงเป็นคนเลี้ยงม้าเหรอก็เนี่ยเลี้ยงมันไว้ก่อนนะยังไม่ต้องรีบกินนะมันตายอยู่แล้วม้าตัวเนี้ย โอ้โห แต่เกมที่แพ้ส่วนใหญ่นี่มาจากไอ้รูปแบบนี้ทั้งนั้นเลยแต่อีกฝ่ายมันไม่ได้เข้าล็อกแบบนี้ไงนี่มันเข้าล็อกไง เข้าล็อกของแตร่ คุณอาจจะงงแล้วแบบสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นต่อยังไงมันเป็นต่อจริงเหรอวะ เดินได้ครับรูปแบบนี้มันเดินได้ มันมีคนเดินอยู่ครับก็คือผมเนี่ย <laughs> มีคนเดินอยู่ อีกฝ่ายมันปูเบี้ยบุกมาใหญ่เลยมั้ง <laughs> อะไรขนาดนั้นวะนะ อาการเป็นไงวะพี่ ปูเบี้ยบุกมาใหญ่เลย คนเลี้ยงม้านี่เราก็จะมีเคล็ดในการเดินนะว่า ยังไงดีอะ คือเราจะมีม้ากับเบี้ยหงายไว้แบบเล่นอีกฝ่ายนะ อันนี้เราก็ทำลายเบี้ยไปก่อนนะบ่อนทำลายไปก่อน โอ้โห อีกฝ่ายไม่สนใจว่ะ เดินโคนฉลับฉลับไปแล้วกันคือเผื่อเขาแทงมาเราถอยโคนนะเราก็จะได้แท่นหมาก ถ้าเขากินมาแล้วก็มีตัวบล็อกนี่อย่างงี้เงี้ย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 ทุกคนเงี้ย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 มันถึงมีวิธีเนี่ยกินก่อน อันนี้กินแล้วก็ไขว้ม้านะกันไม่ให้เรือเขาเข้านะ คือถ้าเกิดว่าตัวหมากเราน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะเหมือนแบบกำลังเรามัน ตัวใหญ่มันไม่มีอะไรเงี้ยเราพยายามเดินเพื่อปิดไม่ให้เรือเขาเข้ามาได้นะ อันนี้เป็นหัวใจนะบางคนเดินเอาไปเดินแล้วมันไม่ success ก็เพราะแบบไม่ยอมปิดนะไม่ให้อีกฝ่ายเขาแบบเดินไม่ได้อะ ใช่ไหม คือมันต้องปิดนะทุกอย่างมันต้องมีแบบ มันต้องมีการปิดซะหน่อยนะอย่าไปเดินเปิดมากให้เขาแบบเข้ามานะลำบากนะ เดี๋ยวผมอาจจะปิดตรงนี้แล้วเนี่ยปิดตรงนี้แล้วคือยังไงก็แล้วแต่ใดๆนะ ไม่แพ้ไปก่อนนะ <laughs> โอ้อีกฝ่ายมันใจมันถึงครับ อีกฝ่ายมันใจถึงอะเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ สวนเม็ดมาเลยว่ะสวนเม็ดมาด้านนี้ดีกว่า เด็กฝ่ายเนี่ยเขาก็ต้องคิดได้เขาจะต้องสวนเม็ดมาเหมือนกันเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันถึงไปได้นะ รูปหมากมันถึงไปได้ใจเย็น เฮ้ย กินอะไรวะ อ๋อ กินตัวนี้ กินตัวนี้ไม่ห่วงนะ เปิดมาเลย เปิดมา กินตัวเนี้ยไม่ได้ซีนะ กินเรือ สมมุติผมกินเรือนะ หรือผมเก็บเรือไว้ก็ได้อะ ผมตีว่าผมเก็บเรือไว้ดีกว่า หมากแบบนี้ไม่น่าเอาเรือมาเล่นนะ ไม่น่าเอาเรือมายุ่ง เก็บไว้ทำ เก็บไปไหนดีวะ ไม่รู้เก็บตาไหน เก็บตานี้เหรอ ผมว่าเราควรเก็บเรือนะ เราไม่ควรกินตัวนี้ แล้วก็กินเบี้ยแบบนี้ คือมันเป็น position ที่มันเปิดเกินไปนะ มันเปิดโล่งนะ อย่างที่ผมบอกว่า เราไม่ควรจะเดิน position เปิดโล่งนะครับ ถ้าเราเดิน position เปิดโล่งอะ เขามีเรือเขาแบบ จุดเด่นของเขามันทำงานได้ดีกว่านะ เนี่ยแบบนี้เราเกาะ เดินเกาะไปเรื่อยๆเนี่ย เกาะโคนเกาะจะหงายเบี้ยอะไรเงี้ย ผมว่ามันดูแบบ สร้างความร้าวฉานได้ดีกว่า ใช่ไหม มาแล้ว อีกฝ่าย ปึ๊บ มาอย่างงี้อ่ะ ซุยๆมานะ เผื่อแบบเขาเดินเม็ดขึ้นมานะ บ้าจี้อะไรเงี้ย บ้าจี้มาเสร็จก็ อ่ะ <laughs> เนี่ยผมว่านะ คุณควรเรียกผมว่าเจ้าพ่อฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ แล้วก็เอา น้ำแดงนะครับ กับอะไรสักอย่างมาขูดขอหวยผมนะ <laughs> จริง เดินอะไรได้อีก จริงมีตาลุกคาดนะเนี่ย คือเราจะสอกลุกคาดก็ได้นะ แต่เราเดินแบบธรรมดานะ เพลย์แบบมั่นใจ เขาอาจจะต่อเรือหรือเปล่า อ๋อ ต่อไม่ได้ ม้าติดม้าอยู่ เดินอะไรดีวะ หรือว่าผมเดินอะไรพลาดแล้วเนี่ย ผมรู้สึกนะ ผมรู้สึกอยู่เหมือนกันนะว่า เหมือนผมเดินพลาดนะ คือมันแอบมีความรู้สึกอยู่เหมือนกันนะ ผมคิดว่านะ เข้าใจว่าผมน่าจะเดินอะไรพลาดสักอย่าง เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราประคองสติได้นะ <chuckles> ใช้สตินำทางนะดีๆนะ ค่อยๆเดินดีๆ ผมว่าผมเดินพลาดว่ะ มันเหมือนมันไม่คม มันไม่อะไรสักอย่างหนึ่งเลยใช่ไหม รู้สึกไหม ผมรู้สึกนะ มันมีขั้นอย่างอะ มันมีแน่นอนนะ มันมีหลายอย่างเลยอะ กินหรือไม่กินดีวะเนี่ย ผมกลัวว่าจะจี้เบี้ยมาแล้วเดี๋ยวลำบาก มันไม่มีตัวนี้ มันไม่มีตัวคุม มันไม่มีตัวผูก กินแล้วถอยหงายได้ไหม เอ้ย กินแล้วถอยต่อได้ไหม น่าจะได้นะ กินแล้วถอยต่อน่าจะได้นะ บั้นปลายสุดท้ายน่าจะชนะได้ นี่อะไรวะเนี่ย เขา โอ้ย ผมไม่กลัวนะ ถ้าเขากินทิ้งหมด ผมไม่ค่อยกลัวอะไร หรือว่าเขารอเรากินอยู่วะ ตุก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 โหโคตรเบื่อเลยตุกตุกเนี่ย เราขยับลองดูเชิงก่อนนะดูอีกฝ่ายนึงมันจิตใจมันเป็นยังไงอะ อ๋อทำอย่างนี้สบาย โอ้ถ้าเงี้ยเดินได้ละถ้าเงี้ยผมรู้ละอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะทำอะไรใช่ไหม เหมือนเวลาใกล้หมดแล้วก็เขาอาจจะลนหรือใดๆก็ไม่รู้อะนะ ถ้าเขาเดินแบบห่อตัวแบบไม่สู้ผมมีวิธีสู้แล้ว อันนี้คือเขาเดินห่อตัวนะครับเขาเดินไม่สู้นะ เขาอาจจะแบบพยายามประวิงเวลานะแต่ว่าด้วย position อ่ะมัน position เรามันดีกว่า ถ้าเราไม่เบียดโง่ๆนะครับมันดีกว่าแน่นอนชัดเจน ต่อไปต่อมาเนี่ยวนไปวนมาเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง อย่างเงี้ยโอเคแล้วค่อยๆเคลียร์ไปทีละตัวทีละตัวนะเคลียร์ทีละ step เดี๋ยวจะหงายเบี้ยนะครับ เราจะต้องตามโคนลงมาตานี้ เดินนี้เขาเสร็จนะ เรามีเบี้ยคู่ด้วยนะเบี้ยผูกไม่เป็นไรนะไม่ซีเท่าไหร่ หงายมันให้หมดไปเลย <laughs> 4 เบี้ย เวลาเขาไม่มือเขาไม่เหลือละเดี๋ยวเราก็ค่อยๆบีบนะนี่เราตัวนี้ค่อยๆบีบไป กักขุนไปเรื่อยๆนะครับไปกักขุน ไปไหนไม่ได้แล้วพี่ไปไหนไม่ได้แล้วไปไหนอะพี่ หมดเวลานะพี่นะ เราโคนเข้านะ เขายอมแพ้นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วถ้าใครสนใจหนังสือนะคู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางก็สามารถสั่งซื้อได้นะจะเอาไปสะสมจะเอาไปศึกษาหาความรู้ ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับอันนี้เหมาะมากนะสำหรับคนที่อาจจะเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วแบบกำลังหาการขึ้นรูปหมากหาไอเดียหามุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าเบี้ยแล้วการสร้างทางในการบุกนะคือมันประยุกต์ใช้กับรูปหมากอื่นได้แนะนำทีเดียวนะก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านใต้คลิปหรือว่าตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ